新年来了，新年来了，
春回大地又一年。
新年来了，新年来了，
富贵花开迎新年。
咚咚咚锵，啊咚咚咚锵，花开迎新年嘞。
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสิริรัตน์แสนรุ่งเมือง ชมรมธรรมะโฆษะอุดรธานี เนื่องในโอกาสตรุษจีนนี้ ดิฉันขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอบารมีองค์เจ้าปู่เจ้าย่าให้ทุกท่านจงปราศจากจากภยันตรายทุกสิ่งทุกอย่าง จงโชคดีเฮงเฮงเฮงในปี 59 นี้ค่ะ จกหกไต่แก ซิงเจียอยู่อี ไต่กิกไต่หลี แซ่อ้วเฮงหก ไฉง่วงกวงจิงเสียเสีย
咚咚咚锵，啊咚咚咚锵，财源大山乡啊。
富贵花开迎新年，
财发如春多得意，
风调雨顺好过年。
福来春景正逢时，咚咚咚锵，啊咚咚咚锵。